โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตร และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชม คลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพวินยูหิติ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะลานิโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกสาติ กราบ พาหุงสหัสสัมมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตโคละสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุชชิตสัพพรัตติงโคลัมปนาลวกมัคคมทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกมสนีวสุธาลุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตตขัดขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทถีพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตทมุทลังอิวคัพพินียา จินจายทุตทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะทมาปะยันโต อิทธูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโยวาจโนทินะทิเนสะละเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิขเมยยะนะโลสะปัญโย พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม อิติพุทธสะ สุวรรณังวา ลัชชะตังวา มณีวา วัฏถังวา ปัจชตังวา สัพเพลาภาโภชนาเอหิ เทวตาจิตตัง อาคัจฉันติสวาหะ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ